ก็เอาสิ่งง่ายๆที่มา ถามหลวงพี่แล้วก็พวกโยมก็เคยเห็นกันบ่อยๆคือ ตามบ้านบางทีแล้วก็พวกที่มีสตังก็ ไปซื้อปลามาเลี้ยงในตู้ปลาก็ทำแสงสีก็สวยดีเหมือนกันนะ แล้วก็บางทีเอา ไปซื้อนกมาเลี้ยงในกรง ก็นกตัวสีสวย ทีนี้ก็เลยถามหลวงพี่ครับ ว่าการที่เราเลี้ยงนกเนี่ยมันก็เป็นการจำกัดที่อยู่เขาแต่เราก็ยังมีอาหาร เลี้ยงเขาแล้วก็ น้ำก็เปลี่ยนทุก อาทิตย์หรืออะไรทำนองเนี่ย แล้วก็คนเลี้ยงบอกดูมันสวยดี บางคนอารมณ์ไม่ดีมามองปลามก็ อารมณ์โกรธก็หายไป ทีนี้ผมก็อยากถามหลวงพี่ว่า ไอ้ผลที่เอามากักขังเนี่ยมันจะผิดศีลหรือเปล่าหรือถ้าไม่ผิดศีลมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราตายไป เป็น ชาติหน้าเราเกิดจะมีอะไรเกิดขึ้นครับ
แล้วผมก็
จะ ผิดศีลไหมครับ
เลย มันถามหลวงนะถ้าหลวงนะอยากเป็นปลาในตู้ไหมล่ะ
ไม่อยากครับ
ทำไมล่ะ
ก็คงจะไม่มีอิสระภาพไปไหน
ก็นั่นน่ะสิ ที่เราถ้าเราเป็นปลาบ้างหรือเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นนกที่เขาขังเราที่ยังอยู่ในกรงทอง ก็จะเอาอาหารอย่างที่เรากินได้ แต่เราจะกินทุกวันทุกวันเราก็เบื่อ นั่นก็อย่างที่สองเราก็ ไม่รู้ว่าชีวิตของเรามันจะเห็นอะไรอีกนอกจากเห็นแต่กรง แกก็นานๆมาที แกไม่ได้อยู่ข้างๆกรงตลอดทุกวันทั้งคืนที่ไหนนะ แล้วก็คอยคุยกับฉันนะคอยทักทายฉันนะ ไม่ต้องอะไรขนาด ลูกเป็ดเนี่ย ไม่ได้กักขังอะไรเขาเลยเนี่ยเขายังโหยหาให้เราไป หาเขาเลย ไปหาฉันหน่อยนะมาคุยกับฉันหน่อยสิ อย่างเงี้ยต้องคอยเรียกเป็ดเป็นไงเขากระดิกอย่างเงี้ยพอจบ <laughs> คือถ้าเราเป็นอย่างเขาเราคงอึดอัดมาก แกจะเอาฉันมาอยู่อย่างนี้ฉันก็ไม่ว่าอะไรล่ะแต่แกให้ฉันหน่อยได้ไหมล่ะให้ความรักให้ฉันได้มีความสุขอยู่กับแกได้ความไม่ต้อง เรียกว่าไม่ต้องห่างเหินกันอย่างเงี้ย แต่นี่มันถึงเธอจะให้ความรักความเอ็นดูให้ความเป็นมิตรให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ทำร้ายกันแล้วก็เอาเรามาอยู่คือกลัวว่าเราจะไปไหน ไปที่อื่นๆเสียแล้วก็จะไม่เห็น อุปมาไม่เห็นคนรักนะถ้าเขารักเธอมากเขาก็ขังเธอไว้ในบ้าน กลัวเธอจะไปไหน เดี๋ยวกลับมาไม่เห็นเธออย่างนี้นะเขาก็ขังเธอล็อกกุญแจเสร็จสับอาหารเตรียมไว้เสร็จเลยนะในตู้กินเอาเองนะ เย็นฉันกลับอย่างเงี้ย เธอจะทนอยู่ได้สักกี่วัน ถ้าถามว่า มันเป็นบาปไหมล่ะบาปมันเป็นบาปแน่นะมันมีกรรมกันแน่ละหรอกนะ
อ๋อเป็น
มันไม่รอดกันหรอกเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นที่พึงพอใจถึงจะเป็นคนรักกันก็ไม่สามารถทำใจที่จะอยู่อย่างนี้ได้ทุกวันทุกคืน เพราะไม่มีใครที่จะคอยอยู่กับเราเคียงข้างเราแกเป็นนกด้วยสิแล้วอยู่ด้วยกัน อยู่ในกรงด้วยกันเลยนะ ถ้าข้ารักแกแกรักข้าอยู่ในกรงด้วยกันอย่างนี้ข้าชอบแกจะได้ไปมีน้อย ไปต่อไปหาคนอื่นยังไงก็อยู่กับฉันทุกวันอย่างนี้ยังได้แต่นี่มันไม่เป็นอย่างนั้น เขาเอาเราไปอยู่มันก็ เราก็พลัดพรากแล้วไง พอเราพลัดพรากแล้วเขาจะทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเขาก็ไม่ได้แสดงความรักความจริงใจกับเราเท่าไหร่ เขาก็เห็นเราเป็นเครื่องประดับ แค่คลี่คลายอารมณ์เขาชั่วคราว ถูกใจเขาก็มาเล่นกับเราไม่ถูกใจเขาก็ไม่สนใจเรา ถึงเวลาเขาอยากให้เรากินเขาก็มาไม่อยากให้เรากินเขาก็ลืมไม่สนใจเรา แล้วก็ ว่ายไปว่ายมาว่ายมาว่ายไป นี่ ชีวิตอยู่อย่างนี้มันก็คือกฎ ที่กรรมที่เราคงทำกับคนอื่นเขาไว้มาก่อน ถึงเวลาก็ต้องมาถูกเขาทำอย่างนี้ ถ้าตายไปเป็นเปรตหมอจะเป็นยังไงล่ะ
ไม่เป็นเปรตเลยเหรอครับ
เอา
โอ้โหก็ให้อาหารเขาทุกวันทุกวันนี้
โอ้นั่นแหละ พูดถึงถ้าจะต้องเป็นเปรตจะทำยังไง
โอ้โหผมว่ามันโหดไปนะพี่ฮะ
<laughs>
เจอ
เป็นวิมานวิกเปรตใช่ไหมล่ะ เปรตที่มีวิมานสวยงาม เวลาอยู่ในวิมานก็สวย แต่เวลาอยากออกจากวิมานเจออะไรล่ะ
เจอ จักรที่
นั่นน่ะสิ
ตัดคอ
ใช่ ก็จะถูกประทุษร้ายอย่างนี้เพราะเราไปพยายามที่จะทำร้ายจิตใจของคนอื่นหรือสัตว์อื่นแม้กระทั่งกายเขาก็ไม่เป็นอิสระ แต่ว่ามันยืนนานๆมันว่ายนานๆมันเมื่อยจะตาย จะให้มันไปไหนมาไหนมันพักใจมันไปสบายมันจะได้ไม่ต้องว่ายมันไปตามน้ำบ้าง มันก็จะได้พักมันบ้าง ไอ้นี่น้ำก็ไม่ช่วยต้องว่ายอย่างเดียวอะ ไม่ว่ายก็ลอยคออยู่อย่างเงี้ยดิ่งอย่างเงี้ย ไม่นานแล้วก็ต้องมาว่ายต่อมันเมื่อยนะหนุ่มนะ
ครับ
นี่ไอ้ความสุขที่คนเขาพยายามเอาสมมติเป็นเราเป็นปลาอย่างนี้หรือเป็นนกเอาเราไปอยู่อย่างนี้เวลาเขาตายไปไอ้ผลของกรรมถ้า เขาทำต่อเราเนี่ย ทำเพราะว่าเขาอยากได้ความสุขจากเรา เขาไม่เคยให้ความสุขของเขามาสู่เรา แต่ก็ต้องการความสุขจากเราไปให้เขา เธอเข้าใจไหม เราเหลืออะไรล่ะความสุขจากเราก็เหลือทุกข์ของเรา แต่มันเอาความสุขของเราไปแล้วไง ความสุขที่เราจะอยู่อย่างอิสระมันเอาไปแล้ว ความสุขที่เราจะกินอะไรก็แล้วแต่เราจะเลือกมันเอาของเราไปแล้ว มันเอาของเราไปเพื่อเอาตามใจมัน เอาอาหารกล่องบางอาหารนู่นอาหารนี่มาให้เรากินแทนเอาที่อยู่ที่เราไม่ชอบใจให้เรามาอยู่แทน นั่นไอ้สิ่งที่เขาเอาของเราอย่างเดียวมันก็เหมือนกับเปรตนะหมอ เปรตที่เอาความไปเอาความสุขของคนอื่นเข้ามาคนอื่นเขาจะได้สิ่งนี้เราก็ไปเอาของเขามา เขาควรจะได้เสื้อผ้าเขาควรจะได้อาหารเพราะเขาจัดสิ่งเหล่านี้ไปให้เขาแล้วเนี่ย นี่ไปเอาเขามา ก็เหมือนกาที่ไปจิกเอาอาหารที่คนเขากำลังแบกบนบ่าเนี่ยจะไปถวายพระ อย่างเงี้ย ก็เลย ไปเอาของกินที่ให้ความสุขกับพระมาเป็นของตัวเอง ตายก็เป็นกากระเปรต อย่างเงี้ยมันนั่นขึ้นชื่อว่าเปรต โดย กรรมก็คือว่าไปเอาความสุขสบายของคนอื่นมาเป็นความสุขของตัวเอง ทำให้คนที่เอาถูกเราเอาเขามาเขาก็ต้องจมอยู่ในความทุกข์ความลำบาก นั่นคือเปรตหมอถึงจะไม่ฆ่านะ ถ้าฆ่าถ้ารังแกก็ลงนรกไอ้ที่เขาไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้รังแกเขาไม่ได้ประทุษร้ายด้วยวิธีอื่นเขาแค่เอาความสุขของเราไป เอาไปเป็นของเขา เราก็ไม่มีความสุขอะไรนอกจากทนความทุกข์ของเราที่ไม่มีความสุขเหลืออยู่ คนเหล่านี้ก็ดีหรือใครกระทำแบบนี้ก็ดีเป็นเปรตทุกคนหมอ แล้วเปรตมันก็ถูกแบ่งจำพวกไปถึง12จำพวกอ่ะ หนึ่งในจำพวกที่กล่าวมาที่กระทำแบบนี้ก็เรียกวิมานวิกเปรต มีวิมานเป็นที่อยู่นะ
ครับ
อยู่สุขสบายอาหารการกินอะไรแต่ออกไม่ได้นะออกไปเธอเจอดีแน่เลย
แต่หลวงพ่อบอกว่า เรา ถือว่าพวกนี้เขาเป็นเทวดาชนิดหนึ่ง แต่ว่าคือมีทรัพย์สมบัติของเราที่จะกินได้แล้วเครื่องแต่งกายก็สวย แล้วก็แต่ว่าสำคัญที่สุดมีสถานที่อยู่ด้วยแต่ว่าสถานที่อยู่นั้นออกไม่ได้ ถ้าออกไม่ได้ก็ถูกใบพัดจักรน่ะตัดศีรษะขาดเลย หลวงพ่อบอก ที่มันออกไม่ได้เขาจะเรียกว่าเป็นเปรตชนิดหนึ่งแต่ความจริงเขาเป็นเทวดานะ
อืม อืม
ก็ ไอ้ที่มาถามเรื่องอย่างนี้เพราะว่า เราเห็นกันบ่อยตามบ้านนะที่เราทำกันเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งสำคัญที่ว่า เราต้อง ของจริงมันมีนะจะต้องเป็นอย่างนี้แหละเป็น เวมานิกเปรต
อืม
ที่เราจะต้องเป็นเนี่ยนะครับ
ยินดีโมทนานะปรารถนานะจ๊ะ คนเขาไม่เห็นโทษของการไปเอาความสุขของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง
ครับ
มันไม่เห็นโทษนะหมอเขาคิดว่าเขากำลังให้ จริงๆเขาไม่ได้ให้เขากำลังเอามา
ครับครับ
ถือไหมหลวงนะ
ครับอันนี้ใช่
เขาเอาความสุขของคนอื่นมาให้เขาเอง แต่คิดว่าสิ่งที่เขาให้เขาไม่ได้ทำร้ายเขาเขากำลังให้ความสุขกับปลามันไปลงน้ำมันก็คงตาย ปลาทองมันจะไปอยู่ยังไงลงคลองปล่อยไปมันก็ตายถูกปลาอื่นกินหมด
ครับใช่เข้าใจ
ถูกไหมหลวงนะเขาจะว่างั้น คือมันมีกรณีอย่างเดียวบางทีเราเห็นมันนะมันไปอยู่ในที่ที่ มันเกิดอันตรายแล้วเราไม่รู้จะช่วยเขาไปอยู่ที่ไหนเราก็เอามาอยู่ในที่ที่มันปลอดภัย เจตนามันไม่เหมือนกันไอ้นี่เราสงสารเขาจริงๆ เพราะว่าถ้าเขาอยู่ที่อื่นเขาคงไม่ปลอดภัยแน่ แต่ผมเคยไปเจอที่ สมัยผมยังไม่บวช ไปที่ สำนักของหลวงพ่อดาบส ที่เชียงราย ถ้ำมรกต ผมไปเจอนก และถูกขังเอาไว้ในกรง นี่ ไอ้ความมีมานะของเราเนี่ย เราก็ติเลย ติว่าเอาทำไมนั้น ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบทำไมต้องเอาสัตว์มากักขังเอาไว้อย่าง น่าจะปล่อยมันเป็นธรรมชาติของมันไปนะไม่ควรจะมาอยู่ในกรงอย่างนี้ ไอ้นี่คือความคิดในมุมของเรามุมเดียว แต่ความจริงที่มันเกิดเรื่องอะไรเรื่องราวเกิดกับสัตว์ตัวนี้มายังไงเนี่ยเราไม่ทราบเรื่องราว นี่หมอ ไอ้ความคิดที่มันไม่เห็นความจริงมันก็กลายเป็นโทษกับตัวเรา ทำแค่ว่าสุดท้ายตอนหลังก็จะไปขอเข้ามาท่าน ตั้งใจขอเข้ามาท่านนะเพราะเรากล่าวโทษโจทย์ความผิดของท่านไปซะแล้ว ทั้งๆเราไม่รู้เหตุที่มาที่ไปเป็นยังไง ในเวลาถ้าเธอไปเห็นคนเขาเลี้ยงนกเลี้ยงปลาบางทีเราก็ต้องพิจารณายังไงก็เป็นเรื่องของเขา เขาจะทำถูกทำผิดมันก็เป็นบุญเป็นบาปที่เขาเนื่องกับสัตว์ตัวนี้มากันในการก่อน มันคงหลีกเลี่ยงกันไม่ได้ชดใช้กรรมกันไป ส่วนเขาจะมีบางคนอาจจะเจตนาดีอาจจะเป็นนกมันเอิดปีกมันหักอย่างเงี้ยแต่เราเห็นมันก็คงเป็นปกติว่ามันก็ยังก็ขยับปีกได้จริงๆมันบินไม่ได้ แต่เขาจะปล่อยมันไปอยู่ในโลกของความเป็นปกติมันก็คงเป็นเหยื่อของสัตว์อื่นมันไม่ปลอดภัยก็เลยเอามาอยู่ในที่ที่เขาพอจะปลอดภัยกว่านั้น อย่างนี้ก็อาจจะมีเยอะแยะไปใช่ไหมหลวงนะนี้ก็มีในความคิดบางทีถ้าเราคิดในมุมเดียวของเรามันก็ผิดได้ มันผิดไปจะผิดได้นะ สู้เราไม่คิดมุมเดียวดีกว่าคิดมาทั้งสองมุม มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อาจเป็นแบบนี้ก็ได้แต่มันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา ถึงเวลาเรื่องของเราบ้างเราก็ต้องพิจารณาธรรมในสิ่งที่ มันเป็นที่เราไม่ขาดเมตตา แล้วก็ไม่ขาดกรุณา เราก็ถือคติหนึ่งว่าไม่ทำร้ายใจใครนะ ไม่ประทุษร้ายใครได้ทางใจทางวาจาทางการกระทำนะเราก็ต้องคิดอย่างนี้ไว้ก่อนเป็นอันดับแรกส่วนเราจะทำยังไงกับเขาให้มันเหมาะสมเนี่ยก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง ดูอย่างสมัยพระพุทธเจ้าเรื่องเกิดยังไง พระองค์ก็รู้แจ้งตลอดตั้งแต่ต้นยันปลาย ทำไมพระฤทัยของพระองค์จึงสงบ ไม่ไหวติ่งกับสิ่งที่เกิดอยู่เฉพาะหน้าของพระองค์ก็เห็น เขาจะต้องตายก็ต้องเห็นอยู่ว่าต้องตาย พระองค์ก็ไม่ได้ไปที่จะปกป้องยับยั้งการตายของเขาเลย ขอให้การตายของเขาเนี่ยมันมีคติที่ไปที่ดีเถอะ ก็เป็นอันว่า มันยังดีกว่าตายแล้วคติมันไปในทางไม่ดี ตรงนั้นนะ คุยเข้านี้แหละ
ครับก็ เปลี่ยนเรื่องใหม่ แต่เรื่องนี้ผมเคยถามหลวงพี่มา เกือบ2 ปีแล้วแต่ว่ามัน ก็ยังมีเรื่องให้มันอธิบายชัดเจนอย่างนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องการ ค้าขายที่มีอยู่5 ชนิด ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าไม่ควรจะค้าขายเป็นภาษาบาลีว่ามิจฉาวานิชา มี5 ชนิดนะฮะ ก็มีคือ1ก็เกี่ยวกับ ค้าสัตว์ 2ค้าคน 3ค้าสุรา 4ค้ายาพิษที่เรารู้กันเนี่ยยาม้ายาบ้า อันนี้อันที่5ค้าอาวุธ ทีนี้ผมก็เลย ถาม เอาง่ายๆก่อนเนี่ยพี่ครับ อย่างค้าคนเนี่ย เอาอย่างสมมติว่า ประเวณีเนี่ยพี่ครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ยังมี ก็เป็นสำนักเขาเนี่ยแต่มันผิดกฎหมาย นี่ก็มีคนรวบรวมก็แต่ว่า ก็ยังมีการ ร่วมมือกับข้าราชการพวกรักษากฎหมายเนี่ย ผมอยากทราบว่าที่เขาไปอยู่กับเราเนี่ยเราเลี้ยงดูแล้วก็เขาค้าขาย มีห้องหับอยู่แต่ว่าเสียเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เจ้าของบ้านอะไรเงี้ย ผมอยากทราบว่าเจ้าของบ้านอันเนี้ยผิดศีลหรือเปล่าครับที่เอาคนพวกนี้มาอยู่ ผิดศีลไหมครับ
ก็สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ก็มี3อย่างไง หมอ ตั้งใจ กระทำการละเมิด สองยุยงส่งเสริมผู้ที่กระทำการละเมิด สามยินดีกับผู้ที่เขาได้ละเมิด
อืม
คือละเมิดความสุขของคนอื่น
ครับ
อย่างนี้ นั้นเหตุทั้งสามอย่างไม่ว่าใครก็ตามถ้าเข้า ในเจตนาทั้งสามเจตนาก็ผิดศีลทุกคน
มีอะไรครับหนึ่ง
หนึ่งคือ เจตนาที่จะทำความชั่วคือละเมิดความสุขของคนอื่น
ครับ
สองคือยุยงส่งเสริม
ครับ
สามคือพอยินดีที่คนอื่นก็ทำความชั่ว
อ๋อ
สามอย่างเนี่ยหมอ
ครับ
ถ้าเข้าเกณฑ์เมื่อไหร่คุณก็ผิดศีลเมื่อนั้นแหละ
นั่นคือคนที่ควบคุมหรือเขาเรียกว่าแม่เล้าเนี่ยก็ผิดศีลใช่ไหม
ทั้งหมดนั่นหรอกนะไม่ว่าเขาจะมีเจตนาไปในทางใดก็ตามถ้าหากว่ามาอยู่ในเกณฑ์สามอย่างนี้ ก็เข้าข่ายผิดศีล
แล้วอย่าง สมัยโบราณที่หลวงพี่กับลูกพระสูตร นางสุริมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ หลวงพ่อบอกก็มันก็ ถ้าแก้ว่าเขาก็ไม่ผิดศีลอะไรทำนองเนี่ย แต่อันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องพิเศษแต่หลวงพี่พูดนะมันเป็นเรื่องหลักการจริงๆครับที่ถูกต้องอันนี้ฮะ ผมมีความเห็นด้วย แต่หลวงพ่อท่านแก้ว่านางสิริมาเนี่ยเขาเป็นหญิงงามเมืองเนี่ย เขา ไม่ได้ผิดศีลอ่ะพี่เราเคยคุยกันมาแล้ว ว่าเป็นพระโสดาบันด้วยใช่ไหมเนี่ย
ท่านสิริมาอย่างเนี้ย นั่นก็มีกรรมเพราะวาจาท่านไม่ดี ก็เลยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา ในผลของตอนที่ท่านมาเป็นโสเภณีแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าท่านต้องผิดศีลห้านี่ มันไม่เกี่ยวกัน ถูกไหมล่ะหลวงนะ การที่อยู่ในเรื่องของการบำรุงบำเรอคนอื่นในด้านในความใคร่ยินดี ท่านไม่ได้มีเจตนาจะไปยื้อแย่งใครเขานี่ ไม่ใช่ผัวเขา มีก็อยากจะไปเอาของเขามาเป็นของเรา มันเป็นอย่างนั้นซะที่ไหนล่ะแล้วก็พ่อแม่เขาไม่ได้รับรู้ด้วยไม่ได้ยินดีด้วยเราก็ไปเอาลูกของเขามาโดยพ่อแม่เขาไม่ได้ยินดีด้วยมันคนละอย่างกันนี่หลวงนะนะอันนี้มันเรื่องของ เขาเรียกว่ามันเป็นอาชีพอย่างหนึ่ง มันเป็นผลพวงจากวิบากกรรมของท่านที่ไม่สามารถจะปฏิเสธกรรมของท่านได้อย่างหนึ่ง มันจึงถูกแยกออกจากการที่เขา ได้กระทำความผิดในศีลมันไม่มีปรากฏ นั้นโอกาสที่ท่านจะ ประพฤติปฏิบัติของท่านถึงความเป็นพระโสดาบันมันเป็นไปได้อยู่แล้ว หลักมันเป็นไปได้นะหนุ่มนะเพราะสามารถที่จะไม่ประทุษร้ายไม่ฆ่าสัตว์ก็ได้ไม่ลักทรัพย์ก็ได้ไม่ผิดลูกผิดเมียมันของทำง่ายเลยเพราะว่า ใครจะมา อาศัยท่านเพื่อการบำรุงบำเรอก็ต้องจ่ายสตังค์ตรงไปตรงมา คืนละพันกหาปณะก็ว่ากันไป อย่างนี้ ไม่ได้ฟรีๆที่ไหนแล้วก็ไม่ได้ไปอยู่กับคนนู้นคนนี้คนนั้นโดยเมียเขา อะไรเขาไม่ชอบใจก็เปล่าไอ้นี่เป็นความสมัครใจของสามีเขาก็ มาจ่ายสตังค์กันเอง มันคนละเรื่องไหมหรอกนะ
เอาเนี่ยเรื่องหนึ่งอาชีพอันที่หนึ่งเกี่ยวกับคน ทีนี้เกี่ยวกับ สัตว์ อันนี้คงจะง่าย นะ เลี้ยงหมูเป็ดไก่ ปลา กุ้งไปขายเนี่ย คนเลี้ยงเนี่ย ผิดใช่ไหมครับผิดศีลใช่ไหมฮะ เลี้ยงหมูเป็ดไก่ปลากุ้งไปขายแล้วก็ไปฆ่า กินเป็นอาหารเนี่ยก็เป็นผิดศีลใช่ไหมครับ
คนเลี้ยงเนี่ยจะเลี้ยงเพื่ออะไร เลี้ยงเพื่อให้เขาชีวิตเขารอดจากอันตราย หรือว่าเลี้ยงเอาชีวิตของเขาเพื่อจะเอาให้เป็นการแลกเปลี่ยนได้มาซึ่งประโยชน์ที่ตกต้องกับคนเลี้ยง ส่วนใหญ่มันไม่มีกรณีแรก มันเป็นกรณีหลัง
ให้
ถูกไหมนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
นั้นคำว่าเบียดเบียนเนี่ยเบียดเบียนไหมล่ะ
เห็นเลย
เบียดเบียนนะเบียดเบียนก็ผิดอยู่แล้ว
อ๋อต้องใช้กรณีนะฮะ
ตรงไปตรงมาแล้ว ถ้าตีความอย่างอื่นก็ไปอีกไกลเลย
เอาผมเข้าใจแล้วถ้าฆ่าสัตว์ที่มีชีวิตเนี่ย หมายความว่าไอ้หมู เป็ดไก่ปลากุ้งเนี่ย เอาไปขายกับเขาไปฆ่าเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอยู่แล้ว แล้วเราก็ ยินดีเขา หมายความเบียดเบียนเขาด้วยแล้วเราก็ไปฆ่าให้เขาฆ่าด้วยมันก็ อันนี้มันก็ ผิดอะผิดศีลอะใช่ไหมพี่ครับ แต่ว่าพวกเลี้ยง ปลามีบ่อปลาเนี่ย แต่อันนี้ผมก็เคยพูดแล้วว่าถึงเขาไม่ได้เอาตักปลาในบ่อมา ทำกับข้าวเองทำไมไม่ได้ฆ่าเนี่ย ไปขายคนอื่นแต่ว่ามันก็ต้องเป็นคนที่เบียดเบียน เอาชีวิตเขามาเบียดเบียน ให้เรามีชีวิตอยู่ อันนี้มันก็เป็น เรื่อง ในการผิดศีลกันนะ
คือหลักมันไม่มีอะไรหรอกนะการที่ไปเบียดเบียนคนอื่นคือทำลายความสุขของคนอื่นมันมีกรรมทุกคน
ครับ ครับ
เพียงแต่มันมีความหนักความเบาของเจตนาที่โหดร้ายมากหรือว่าน้อย ให้ผลมันก็แตกต่างกันไปถ้าโหดร้ายมากคุณก็ลงขุมนรกที่ลึกหน่อย
ครับ
ใช่ไหมหลวงนะถ้าโหดร้ายหน่อยโหดร้ายน้อยหน่อยขุมนรกก็เบาหน่อย อย่างนี้เป็นต้นหรือคุณมีเจตนาดีอย่างตรงนะว่าเจตนาเขาดีเนี่ยเขาพยายามเลี้ยงดูอย่างดีให้อาหารอย่างดีทำความสะอาดตัวเองตัวเขาอย่างดีอย่างนี้เหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงนกเลี้ยงอะไรเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนี่ยแล้วก็เพื่อไปจำหน่ายแจกขายไปจะไม่ได้แจกนะขายอย่างนี้เป็นต้น ก็เจตนาอย่างนี้มันดีแต่เขาไม่ได้เหี้ยมโหดถึงขั้นจะเข่นฆ่าประทุษร้ายสัตว์เหล่านี้แต่เขาก็หวังผลประโยชน์จากการที่เขาได้ทำลงไป เพื่อตัวของเขามีความสุขส่วนหมามันจะมีความสุขหรือเปล่ามันกินมันอ้วนมันพีมันจะมีความสุขหรือเปล่า มันอาจจะสุขเพียงเข้ามันรักเจ้าคนเลี้ยง แต่วันไหนที่มันพลัดพรากจากคนเลี้ยงไปแล้วมันจะมีความรู้สึกยังไง มันก็ต้องทุกข์ใจมากใช่ไหมล่ะหลวงนะไอ้เรื่องเหล่านี้มันก็คือกรรมที่มันสามารถจะทำให้เขานั้นตกเป็นเปรตได้เสมอนะ เปรตจึงแยกไปถึง12จำพวกไง ไม่ได้มีจำพวกเดียวเฉพาะใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ย
อันที่มาอันที่สาม พวกค้ายาพิษยาบ้าเนี่ยมันก็เป็นของจริงๆ ตรงไปตรงมาทีเดียวเกิด ผิดศีลใช่ไหมฮะเนี่ยเราไม่ต้องสงสัยอะไร อันนี้มันก็เลยไปได้นะ
นะไม่สงสัยก็ดีแล้ว
ครับ แต่คนอื่นอาจจะสงสัยก็ได้
ถามเผื่อพวกเขาสงสัย
อันที่สี่เนี่ย ชักยุ่งนะฮะ ขายสุราครับ คนขายไม่ได้ดื่มเหล้า เขาตัวเขาไม่ผิดอะไรแต่ว่า เขาก็จะส่งเสริมให้คนอื่น ติดสุราเนี่ย เป็นการทำ เบียดเบียนให้เขาร่างกายเขาไม่ดีเนี่ย มันก็มี โทษใช่ไหมครับคนขายเนี่ย
แล้วจะขายมันทำไมล่ะ ทั้งที่เรารู้มันเป็นโทษกับคนที่เขาเอาไป มันทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกกันทำให้ความสุขที่เขาเคยมีก็ถูกทำลายด้วยคน บ้าคลั่งในการดื่มของมึนเมาอย่างนี้ และมันไม่ได้เป็นโทษเพียงแค่คนคนเดียวมันท้ายคนทั้งในครอบครัวเขาคนข้างบ้านเขามันเดือดร้อนกันไปหลายๆอย่าง
แล้วจะผิดศีลข้อไหนครับ
ผิดสิ่งข้อไหนก็ผิดตามที่พระเจ้าทรงตรัสมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะทำร้ายคนอื่นเขาได้ลักษณะนี้ จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาแต่รู้อยู่นะหลงนะ รู้ถึงพิษโทษภัยของมันนะ แล้วเราจะไปยุยงส่งเสริมให้คนเหล่านี้เขากินทำไมจากเราเขาไปซื้อร้านอื่นก็แล้วแต่ร้านเราไม่ขายก็จบไป เราไม่ตายเพราะไอ้การนึกไม่ได้ขายเหล้าหรอก ถูกไหมหลงนะเมื่อเรารู้มันไม่ดีก็อย่าไปทำมันก็เท่านั้นง่ายกว่าแต่เราไปทำไปแล้วสิ่งที่มันมีผลคือว่าเราจะต้องรับกรรมส่วนนั้น ถึงไม่ตกนรกเพราะเหตุแห่งกรรมความชั่วที่ทำด้วยเจตนาที่อยากจะกินเหล้าเอง แต่กรรมที่มีส่วนทำให้คนอื่นต้องมีความทุกข์หรือความวุ่นความเดือดร้อนอย่างนี้มันมีจากต้นเหตุจากเขาเหมือนกัน มันมีอยู่นะ มันไม่เหมือนกับเรื่องที่เราไปซื้อปลาตาย แล้วคนก็บอกว่าอ้าวเธอเนี่ยเพราะเธอไปยุยงส่งเสริมให้เขาฆ่าปลา เธอก็มีส่วนทำให้ปลามันตายด้วย มันคนละเรื่องกันนะมันเปรียบกันไม่ได้มันคนละอย่าง เพราะไอ้การที่เราไปซื้อปลาที่เขาตายแล้วเนี่ยมันตายแล้วน่ะ มันไม่ได้ตายเพราะเราไม่ได้ชี้ว่าเอาตัวนี้ เราไม่ได้บอกว่าข้าเอาตัวนั้นมันยังเป็นอยู่พอคอยหลังปุ๊บมันก็ตายทันทีแล้วเราก็บอกเขาไม่เอาปลาเป็นเขาจะกินปลาตายบอกได้เหลียวเลียว เหลียวเลียวเท่านั้นน่ะ ไปซื้อของอื่นกล่องละกลางเรือ อย่าลืมมาเอาปลาตายอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ
มันเหมือนกันลงนะมันรู้อยู่แล้วคือวิธีการทุกอย่างมันเห็นมันชัดอยู่แล้ว เราจะหลีกเลี่ยงว่ากูกินปลาตายกูไม่ได้กินปลาเป็น ก็ตอนที่มันจะซื้อมันยังไม่ตายเลยมันเป็นอยู่เนี่ย ถ้าเราซื้อตายคือซื้อตายจริงๆนั่นแหละถือว่าเราไม่ได้ส่งเสริมเราไม่ได้ยุยงอะไรเราไม่ได้เป็นส่วนร่วมที่ทำให้เพราะมันตายเอาของตายมาให้เราซื้อมันมีอยู่ให้เราซื้ออยู่แล้วก็ไม่ผิดอะไรถูกไหมล่ะ ต้องแยกไปก่อนเดี๋ยวเขามันแย้งตรงกันเนี่ยแหละ
แต่ถ้าบอกว่าเอ๊ะฉันไม่กล้าฆ่าเดี๋ยวนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหมยิ่งชัดเจนนะฮะ ทีนี้ก็ เป็นเรื่องสุดท้ายของไอ้มิจฉาอาชีวะเนี่ยฮะ ก็เกี่ยวกับเรื่องอาวุธที่จะฆ่าสัตว์ฆ่าคนเนี่ยอย่างก็โทษ บางที ชาวบ้านเขาก็ ทำอาวุธปืน อย่างนี้ก็เป็นการ ส่งเสริมเหมือนกันใช่ไหม ให้ผิดศีล เพราะตัวเองก็ไม่ได้ฆ่าละทำปืนขึ้นมาเนี่ยแล้วไปขาย
ก็ไอ้เรื่องอาวุธมันไม่ใช่ของอาหารกินแล้วอร่อยนี่ ไม่ใช่ขนมปืนนี่ ขบเคี้ยวกินแล้วหวานมันนี่อีกเรื่องนึงนะ ปืนก็คือมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนตายได้ เอาแค่ไม่ต้องยิงแค่มันชักออกมาก็เป็นลมตายแล้ว คนมันกลัวก็เป็นลมตายชักเลย ใช่ไหม คือเหตุทั้งปวงถ้ามันเป็นการทำให้คนอื่นต้องมีความทุกข์และความเดือดร้อนเบียดเบียนความสุขของเขามันก็เข้าขอบข่ายทั้งหมดตรงนั้น มันจะหนักจะเบาก็อยู่ที่เจตนา
ครับ รวมทั้งก็ พวกมีดหรืออะไรทำนองนี้
ทั้งหมดแหละครับคือชื่อว่าอาวุธนะ
ครับ
อย่างเงี้ย แล้วถ้าจำหน่ายมีดหมอล่ะ
พี่หมอก็ได้คุณนี่ครับได้ เราได้
เอามันแหลมนะ แทงคนได้นะ จำหน่ายมีดหมอล่ะตกนรกก็เปล่า
ไม่ตกแน่ละของพี่
อันนี้
เพราะว่าผมก็มีเหมือนกันนะ
มีดอยู่กับหมอมันมีดหมอหมดนั่นแหละ
แต่อาวุธปืนเนี่ยถ้าเรามีเจตนาจะไม่ทำร้ายใครก็ ไม่มีผิดใช่ไหม อาวุธปืนเนี่ยบางอย่าง เอาไว้เล่นกีฬาอะไรทำนองนี้
ไม่รู้อะไรอยู่ที่เจตนาบอก
ครับครับ
คุณจะครอบครองไว้ยังไงก็อยู่ที่เจตนา เพราะว่า มันไม่มีทางหรอกไอ้ยามปกติไม่มีเรื่องมันก็ไม่ใช้ ก็เอาไปยิงเป้ายิงอะไรซ้อมได้แต่ถ้ามันมาโหใครโกรธใครขึ้นมาล่ะ
ครับ
ยิงคนได้นะลุงนะ